สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้แน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ จากช้า มันก็จะกลายเป็นรวดเร็วทันใจนะครับ ได้กินได้ใช้พึ่งพาตัวเองได้แน่นอนนะครับ แล้วคราวนี้ก็ เราได้เรียนรู้จากการขาดทุนหรือความผิดพลาด เราแก้ไขได้เร็วที่สุดนะครับ เราก็ จะเหลือแต่วิธีการที่ถูกต้องกระบวนการที่ถูกต้องทำซ้ำได้นะครับแล้วก็มีกำไรสม่ำเสมอ ก่อนอื่นก็ขอ อนุญาตประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆนะครับท่านใดที่สนใจ เพื่อนคู่ใจนักลงทุนหรือที่ปรึกษานะครับสำหรับพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุก เราเน้น นะครับหุ้นรายตัวที่ให้ผลตอบแทนนะครับ ด้วยที่เราเห็นนะครับส่วนต่างกำไรเนี้ยเราก็สามารถจะ เน้นน้ำหนักได้เป็น Focus Investing นะครับเราลงมือปีหนึ่งไม่กี่ครั้งนะครับหรือว่าเราหาโอกาสการลงทุนที่ดีได้เราก็สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนได้ดีนะครับ ถ้าสมัครรายเดือนก็เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับรายปีก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตอนนี้ก็มีสมัครเข้ามาหนึ่งท่านนะครับ ก็ได้รับการปรึกษาหุ้นที่ดีไปแล้วนะครับก็ กำลังซื้อถือลงทุนอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนท่านใดนะครับ เป็น นักศึกษาจบใหม่นะครับหรือวัยรุ่นสร้างตัวและก็ท่านใดที่อยู่ในวัยเกษียณนะครับ ต้องการที่ปรึกษาพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับ อันนี้ก็เดือนละสามร้อยบาทนะครับรายปีก็ ปีละ สามพัน บาทนะครับ ลดให้สองเดือนตอนนี้ก็มีสมาชิกเข้ามา ห้าหก ท่านละนะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เรานะครับต้องการผลตอบแทนที่สม่ำเสมอรายปีนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ โดยที่เรามีหุ้นอยู่ในพอร์ตแล้วนะครับบางบางท่านไม่ค่อยมีเวลาที่จะตรวจสุขภาพหุ้นของบริษัท นะครับก็ เรียนปรึกษานะครับปรึกษาหารือกันนะครับให้ท่านได้ตัดสินใจด้วยตนเองว่าโอเคนะครับควรจะปรับยังไงหรือควรจะนำเข้าตัวไหนนำออกตัวไหนให้ท่านได้ฝึกตัดสินใจด้วยตนเองก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับมีที่ปรึกษาเพื่อนคู่ใจนักลงทุนพอร์ตเกษียณรวยไปด้วยนะครับอันนี้ก็เดือนละสามร้อยบาทรายปีก็ สามพัน บาทนะครับ แล้วก็ส่วนพอร์ตเก็งกำไรนั้นเรามีหุ้นให้ซื้อขายได้หลากหลายมากๆนะครับทุกประเภทได้เลยนะครับเราสามารถนำมาเก็งกำไรได้การเก็งกำไรเน้นที่ค้ากำไรส่วนต่างเป็นหลักนะครับ ส่วนมากก็นะครับได้นำเสนอไปทางช่อง YouTube นะครับ ส่วนท่านใดนะครับ นะไม่ต้องการ ไม่ต้องการสมัครสมาชิกสนใจที่จะ เรียนคอร์สนะครับนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกนะครับกลยุทธ์ได้กำไรตั้งแต่ซื้อเนี่ย ปกตินะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับรุ่นแรกก็ คิดในอัตราส่วนลด เก้าพันเก้าร้อย บาท และก็ผมแถมนะครับ ที่ปรึกษาพอร์ต วี ไอ เชิงรุกอีก ห้า เดือนนะครับคิดเป็นเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ เริ่มศึกษาช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้เพื่อจะได้ใช้นะครับได้กินได้ใช้ช่วงเดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยนะครับเราจะได้ หุ้นที่ดีๆเราจะได้ใช้วิชาเลยนะครับ แล้วก็คือมี นะครับ เอฟ ซี นะครับอยากจะให้ทำนะครับอยากจะให้สอนก่อนกุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ใช้เลยนะครับจะได้ทันการเลยอย่างนี้นะครับปกติแล้วนะครับ เราสามารถย่อการศึกษาหุ้นสิบปีให้เหลือ ในระยะหนึ่งเดือนได้นะครับโดยที่ผมผ่านประสบการณ์การสอนมาทางทฤษฎีและภาคปฏิบัติเนี่ยเราก็อยากจะเน้นนะครับ ว่าหนึ่งเดือนเนี่ยเราทำได้ที่เหลืออีกสักหนึ่งปีถึงสองปีเนี่ยเราแค่หาประสบการณ์หรือว่าเอาความรู้ไปทำซ้ำได้ตลอดชีวิตนะครับ ส่วนท่านใดมีสติปัญญามากนะครับผมก็สามารถแนะนำให้ได้ภายในหนึ่งอาทิตย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนวิดีโอนั้นก็สามารถศึกษาเข้ามาศึกษาได้ในกลุ่มปิดแอปสีฟ้าได้ตลอดชีวิตนะครับ อันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับ พอร์ตเก็งกำไรนั้นไม่ไม่แพงนะครับเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นช่วงเริ่มต้นช่วงแรกก็จะประมาณนี้นะครับในอนาคตนะครับก็จะมีการปรับราคาขึ้นนะครับอันนี้ก็แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับวันนี้ก็ จะนำเสนอการศึกษาหุ้นแบบไฮบริดนะครับไฮบริดก็เป็นการศึกษาผสมผสาน ระหว่างนะครับ เอฟ เอ กับ ที เอ นะครับ Fundamental Analysis แล้วก็ ที เอ นะครับ Technical Analysis นะครับซึ่งมันมีความน่าสนใจเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่า ผมไม่หยุดอยู่ ที่การศึกษา เพียงสายเดียวหรืออย่างเดียวนะครับ มัน โลกแห่งการลงทุนนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะศึกษาการลงทุนได้หลากหลายมากนะครับสาย quant สายโมเมนตัมสายอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ทำกำไรได้เราไม่ตีกันนะครับเราไม่ทะเลาะกัน แล้วก็อย่างการศึกษาแบบไฮบริดก็นะครับผมศึกษา ทางฝั่ง เอฟ เอ มาก่อนนะครับแล้วก็มาศึกษาทางทางฝั่ง ที เอ เนี่ยได้ประมาณ สี่ห้า ปีนะครับแล้ว เราจะไฮบริดกันแบบแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันเกิดประโยชน์นะครับ เน้นฝั่งน้ำหนักก็คือ เอฟ เอ เป็นหลักนะครับ อย่างผมสามารถที่จะทำฝั่ง Fundamental Analysis นะครับ วิเคราะห์แล้วโดยไม่ไม่พึ่งพา ที เอ เลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมทำได้มาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเราทำได้อย่างเรื่อยๆนะครับ สม่ำเสมอ ส่วนเรื่องของ ที เอ นั้น ผมไม่ได้ จ๋าแบบ ที เอ คือไม่ได้ใช้ ที เอ แบบล้วนๆนะครับ ผมชอบทางฝั่ง เอฟ เอ เป็นหลักนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะไฮบริดได้นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะดูเรื่องของ กราฟราคาผนวกกับปัจจัยพื้นฐานได้นะครับ วันนี้ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งได้ชื่นชอบนะครับ หุ้น NETBAY นะครับ ซึ่งหุ้นตัวนี้ มีมาตรฐานสูงมากนะครับ อยู่ในกลุ่มของหุ้นที่ยอดเยี่ยมที่สุดใน ในประเทศของเราเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ แต่เป็นหุ้นไซส์เล็กนะครับ หุ้นไซส์เล็กนะครับ ไซส์ไซส์ไซส์กลางๆเล็กๆนะครับ ก็คือ ประมาณ สี่พัน ห้าพัน ล้านนะครับ Market Cap อย่างนี้นะครับ ถ้าไซส์เล็กจริงๆก็ สองพัน ล้านลงไปนะครับ อันนี้ก็ สี่พัน ห้าพัน ล้านก็กลางๆนะครับ ถ้าใหญ่ๆก็ สี่หมื่น ห้าหมื่น ล้านอย่างนี้นะครับ ถ้ากลางๆก็อยู่ระดับ สองหมื่น ล้านนะครับ ลงมาหา สามพัน สี่พัน อย่างเงี้ยคือกลางๆนะครับ อันนี้ก็ อย่างเราดู NETBAY เนี่ยเราไปดูการทำธุรกิจของเขาก่อนว่าเขาเขาทำอะไรนะครับทำไมเขาถึงอยู่ในตลาดแล้วก็แข็งแกร่งได้นะครับ เขาเพิ่งเข้าตลาดมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ปัจจุบันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ครับ ก็ได้ แปด ปี เก้า ปีนะครับ ฉะนั้นนะครับ มันมีความน่าสนใจอะไรนะครับ ก็เรามาดูที่อยู่ก่อนนะครับ เขาอยู่ที่เขตปทุมวันกรุงเทพนะครับ ลักษณะของการประกอบธุรกิจนะครับ บริษัทประกอบธุรกิจหลักเป็นผู้คิดค้นนะครับ สร้างสรรค์และพัฒนานะครับ Digital Business Technology Platform คือในการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็การนำเสนอผลิตภัณฑ์แก่ผู้ใช้ในรูปแบบการให้บริการนะครับ อย่างครบวงจรนะมันจะมีอยู่สามนะครับ สามรูปแบบหลักๆก็คือภาคธุรกิจแล้วก็ภาครัฐนะครับ บี ทู จี นะครับ เอ่อ Business to Government นะครับ แล้วก็ระหว่างภาคธุรกิจและก็ภาคธุรกิจ บี ทู บี นะครับ แล้วก็ระหว่างภาคเอกชนและประชาชนหรือผู้บริโภคนะครับ อันนี้ B บี ทู ซี นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้ก็ในส่วนของ Fact Sheet นะครับ ที่เพื่อนๆกดเข้าไปดูใน หุ้นนะครับแต่ละตัวเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะนะครับตรวจสอบเรื่องของอัตราส่วนทางการเงินเพื่อเราจะเอาไปวิเคราะห์เรื่องของงบดุลนะครับหรืองบแสดงฐานะทางการเงินหรือสุขภาพของบริษัทเนี่ยมีงบดุลที่แข็งแกร่งหรืออ่อนแอนะครับถ้าบริษัทไหนมีงบดุลอ่อนแอเนี่ยเราก็นะครับ จัดไว้ในพอร์ตเก็งกำไรไว้ก่อนเลยนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่า ตัว NETBAY เนี่ยนะครับอัตราส่วนสภาพคล่องทางการเงินเป็นยังไงเพื่อนๆดูนะครับหกห้า หกหก นะครับหกเจ็ดนะครับอยู่ในระดับเกินสองเท่า ทุกปีเลยนะครับสามปีมาเนี่ยนะครับก็ อยู่ในระดับที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเห็นไหมครับต่ำกว่าหนึ่งต่ำกว่า ศูนย์จุดแปด ทุกปีเลยอย่างเงี้ยนะครับในช่วงวิเคราะห์ที่เราเราวิเคราะห์ด้วยตัวเลขงบการเงินนะครับ อันนี้ก็คือในในช่วงสามปีนะครับแล้วคราวนี้เราก็จะไปดูในส่วนของรายละเอียดของ NETBAY ว่า นะครับโดยตัวของเขาเองเนี่ยนะครับ ข้อมูลทางการเงินงบทางการเงินของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆลองดูก็ได้ว่าถ้าห้าปีเนี้ยนะครับเป็นยังไงนะครับห้าปีเนี้ยดูหนี้สิน นะครับเพื่อนๆดูหนี้สินนะครับแล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับเนี่ยคือส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับแล้วก็บรรทัดที่สี่นี่สวยงามมากนะครับก็คือสองร้อยทุกปีเลยก็คือไม่มีการเพิ่มทุนรบกวนผู้ถือหุ้นนะครับ อันนี้ก็ นะครับจากสองร้อยก็ทำให้เกิดขึ้นเป็นสี่ร้อย ห้าร้อยล้านอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่ามันน่าสนใจตรงไหนนะครับก็เรามาดูในเรื่องของรายได้นะครับแล้วก็กำไรสุทธิอัตราการเติบโตอย่างนี้นะครับเราดูหกบรรทัดนี้นะเพื่อนๆนะครับรายได้นะครับรายได้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับรายได้รายได้แล้วก็ มันจะมีสองตัวก็คือรายได้รวมกับรายได้ที่เป็นความรู้ความสามารถจริงๆก็คือบรรทัดที่สองเนี่ยแหละนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ก็จากปีหนึ่งนะครับสามร้อยแปดสิบแปดล้านขึ้นมาเป็นสี่ร้อยล้านขึ้นมาเป็นสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดและปีนี้นะครับหกเดือนแรก หกเดือนแรกอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสามนะครับก็เลยคาดการณ์ว่าถ้าทั้งปีเราก็เอาคูณสองก็ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยล้านก็ถือว่าเติบโตหมายความว่าถ้าในรอบห้าปีนี้เติบโตทุกปีนะครับเติบโตทุกปีเลยนะครับมันโตทุกปีนะครับก็คือกราฟเนี่ยค่อนข้างจะสวยมากนะครับ นะครับ เส้น curve นี่ถือว่ามีความนะครับค่อยๆชันขึ้นชันขึ้นอย่างเงี้ยนะครับมีความเติบโตนะครับแล้วโตจริงหรือไม่โตจริงเราก็ไปดูกำไรสุทธินะครับ แล้วก็ เรามาดูว่าตัวเลขเป็นยังไงบ้างนะครับกำไรสุทธิเห็นไหมครับหนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับปีนี้ครึ่งปีแรกก็หนึ่งร้อยหนึ่งล้านนะครับ ก็ถ้าคูณสองก็ประมาณสองร้อยล้านเราจะเห็นได้ว่านะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเห็นไหมครับอันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับถ้าเราเอา ศูนย์จุดห้าหนึ่ง คูณสองก็จะประมาณหนึ่งบาทเห็นไหมครับอันนี้คือโคตรสุดยอดของหุ้น ที่งบดุลแข็งแกร่งแล้วก็รายได้นะครับ มันไม่ใช่แค่คงที่อย่างเดียวนะครับมันเพิ่มขึ้นด้วยอย่างเงี้ยนะครับอัตราการเติบโตก็มีได้ไปสามคะแนนละนะครับก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของงบดุลแข็งแกร่งนะครับอยู่ในระดับยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็รายได้นะครับมีความเสถียรเติบโตนะครับนี่ก็คือได้สามคะแนนนะครับรายได้ดีนะครับรายได้โตนะครับกำไรสุทธิโตแล้วก็ กำไรสุทธิต่อหุ้นก็เติบโตนะครับคราวนี้เราไปดูนะครับเราไปดูใน ข้อต่อไปนะครับก็คือผู้บริหารความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็ความมีน้ำใจของผู้บริหารเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราดู อาร์ โอ อี นะครับ อาร์ โอ อี อาร์ โอ อี เนี่ยถ้านะครับอยู่ในระดับ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเป็นผู้บริหารที่มีความรู้แบบ standard ก็คือ พูดง่ายๆก็คือ แบบ ธรรมดาแบบปกติทั่วไปนะครับแต่ถ้า อาร์ โอ อี อยู่ระดับ สิบห้าถึงยี่สิบ เนี่ยถือว่าเป็นผู้บริหารที่อยู่ระดับดีมากครับแต่ถ้า ยี่สิบถึงสามสิบห้า เนี่ยถือว่าเป็นผู้บริหารที่ยอดเยี่ยมเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับสามสิบขึ้นหมดเลยในแต่ละปีนะครับเนี่ยปีล่าสุดเนี่ยถึงถึงขั้นระดับ สี่สิบสอง นะครับเพราะว่าปกติระดับราคาจะอยู่ที่ ยี่สิบ กว่านะครับพอราคาลงมาขนาดนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ก็เลยเพิ่มขึ้นปกติก็คือไต่อยู่ระดับภายภายในสามสิบห้านี่นะครับนี่คือโคตรสุดยอดนะครับก็คือผู้บริหารที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ แล้วเราไปดูนะครับเราไปดูเงินปันผล เงินปันผลก็บ่งบอกให้รู้แล้วว่าเป็น growth stock นะครับก็คือ growth stock เนี่ยคือหุ้นเติบโตนะครับ รายได้โตนะครับรายได้โตกำไรสุทธิโตแล้วก็ปันผลเพิ่มนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆสามารถที่จะเช็คดูได้นะครับว่าเอ๊ะ หุ้นเติบโตเนี่ยเป็นแนวนี้ใช่ไหมอะไรเนี่ยนะครับแล้วช่วงนี้นะครับช่วงก่อนหน้านี้ราคาเคยลงไปที่ ต่ำสุดก็ในรอบห้าสิบสองสัปดาห์นะครับอยู่ที่ สิบสองบาทสามสิบ นะครับ สิบสองบาทสามสิบ แล้วก็สูงสุดก็คือ ยี่สิบเจ็ดบาทนะครับสูงสุดในรอบห้าสิบสองปีนี้นะยี่สิบเจ็ดบาทนะครับพอดี เอฟ ซี นะครับเพื่อนๆนะครับ ขอเข้ามาถือว่าเป็นหุ้นที่ยอดเยี่ยมมากนะครับอยู่ในดวงใจผมมานานมากนะครับราคาลงมาอย่างเงี้ยนะครับโอ้มันมันน่าสนใจมากนะครับอันนี้ก็ ถ้าเราพิจารณาจากความมีน้ำใจของผู้บริหารไม่เคยขาดจ่ายปันผลนะครับแล้วก็โตขึ้นนะครับปันผลจาก สามเปอร์เซ็นต์ ก็มาอยู่ในระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ อาร์ โอ อี อยู่ในระดับยอดเยี่ยมครับผนวกกันแล้วก็ข้อที่สี่ก็คือผู้บริหารนะครับเรื่องธรรมาภิบาลแล้วก็เรื่องความมีน้ำใจนี่นี่เรื่องความรู้ความสามารถเนี่ยไม่สงสัยเลยนะครับก็คือสอบผ่านนะครับต่อมาประการสุดท้ายนะพองบการเงินผ่านหมดแล้วเราถึงจะมาประเมินราคานะครับสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยหรือพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกนะครับส่วนพอร์ตเก็งกำไรนั้นไม่สนใจอะไรทั้งนั้นงบดีไม่ดีก็ช่างนะครับเราสามารถที่จะวางแผนการซื้อขายได้หมดนะครับถ้าใครชื่นชอบก็สมัครเป็นสมาชิกได้นะครับเพียงเดือนละหนึ่งร้อยนะครับถ้ารายปีก็ หนึ่งพัน บาทนะครับเดี๋ยวในอนาคตค่อยปรับขึ้นนะครับเพราะว่ามีหุ้นให้ลงทุนบ่อยมากเหลือเกินนะครับ แต่คราวนี้เรามาดูเรื่องของราคาในหุ้นตัวนี้ก่อนนะครับราคาเราประเมินจากสามค่านี้นะครับซึ่งวิธีการประเมินราคาหุ้นนั้นมีหลากหลายมากนะครับ อันนี้เราเอาแค่สามวิธีนี้นะครับปันผล เรารู้เลยว่าหุ้นตัวนี้ตอนนี้สิบหกบาทนี่คือถูกนะครับเพราะว่าอะไรปันผลระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถ้าหุ้นเติบโตในระดับ สองถึง สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนี่ก็ถูกแล้วนะครับแต่นี้ยิ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ยิ่งถูกเข้าไปอีกนะครับ ปกตินะครับ พี บี วี ผมบอกว่านะครับไม่ควรเกิน สองจุดห้า ใช่ไหมครับแต่เพื่อนๆลองดู growth stock ครับตัวนี้ไปเจ็ดแล้วคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับเคยซื้อหุ้นโค้กเนี่ยโคคาโคล่านะครับ ใน พี อี ในระดับสี่กว่านะครับสี่กว่าในในในตอนนั้นนะครับหุ้นโคคาโคล่านะครับผมอ่านหนังสือก็โอ้ท่านนะครับวิเคราะห์เนี่ยนะครับเพราะอะไรครับ พี บี วี เนี่ยมันมันมันเหมือนกับตัวเลขที่แบบว่ามองมองเป็น ตัวเลขที่เป็นอดีตก็ได้นะครับปัจจุบันก็ได้อนาคตก็ได้นะครับเอ่อถ้าเรามองว่าอดีตของมันเนี่ยเคยขึ้นไปที่ระดับสิบหรือสิบสามนะครับจากเจ็ดถ้ามันขึ้นไปไปสิบเมื่อไหร่มันก็ราคาก็ยี่สิบกว่าแล้วนะครับเราก็จะได้ส่วนต่างกำไรอย่างนี้ก็คือคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาจะมอง G ด้วยก็คือ growth นะครับก็คืออัตราการเติบโตนะครับถ้านะครับอัตราการเติบโตได้นะครับ พี วี นะครับไม่เป็นประมาณนะครับ พี อี ก็ไม่เป็นประมาณนี้เป็นต้นนะครับอันนี้นะครับเรามาดูเรื่องของ พี อี นะครับ ถ้าปกติแล้วถ้าเป็น growth stock สำหรับผมก็ ไม่เกิน สามสิบ สามสิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ อย่างเงี้ยก็ยังพอไหวเลยนะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับปีล่าสุดลงมาต่ำยี่สิบด้วยซ้ำไปนะครับแต่ถ้าเราเฉลี่ยสามปีถ้าไม่เกินสามสิบก็ก็ไม่เกินนะครับอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือแล้วแต่เทคนิคการยืดหยุ่นหรือว่าระบบวิธีคิดของแต่ละท่านว่ายอมรับได้ขนาดไหนถ้าบางท่านบอกว่าโอเคถ้าเกินห้าเท่าไปนี่แพงฉันจะรอให้ราคาลงไปที่สิบสี่บาทหรือสิบสองบาทเหมือนก่อนหน้านั้นอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ท่านใดที่ชื่นชอบหุ้นตัวนี้เป็นเป็นพิเศษก็ลองพิจารณาตัดสินใจให้ด้วยตนเองนะครับหวังว่าความรู้ของเพื่อนๆในวันนี้จะเพิ่มเติมขึ้นนะครับเพิ่มพูนขึ้นมากกว่าเมื่อวานนะครับโลกแห่งการลงทุนนั้นสวยงามเสมอเมื่อเราเห็น ภาพของตนเองที่ทำได้ด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอนะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ได้ติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนสวัสดีครับ ก็ผมได้ลืมนะครับวิเคราะห์เรื่องทางเทคนิคไปให้เพื่อนๆนะครับ บอกว่าไฮบริดแต่ว่ายังไม่ได้ไฮบริดอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็เลยนะครับ มาต่อให้กับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็น NETBAY นะครับ ในส่วนของการวิเคราะห์แบบไฮบริดเนี่ย อันนี้ก็เป็น time frame month นะครับ ทางเทคนิคเนี่ยผมดูแค่เรื่องของกราฟราคาให้เพื่อนๆนะครับ ลองพิจารณาดูว่ามันมีการปรับตัวนะครับ ปรับตัวลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ มีบางเดือนนะครับที่มีการนะครับซื้อกลับนะครับซื้อกลับขึ้นไปนะครับ แต่โดยโดยรวมแล้วมันมีการปรับตัวลงมานะครับ ปรับตัวลงมาก็มีการซื้อกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ปรับตัวลงมาอีกนะครับ ก็มีการซื้อกลับขึ้นไปนะครับ แล้วคราวนี้ผมก็เลยมองว่าโอเคนะครับ ในช่วงที่มีการรินขายแล้วก็ซื้อกลับเข้าไป รินขายแล้วก็ซื้อกลับเข้าไปนะครับ ในช่วงที่ราคาลงไป สิบสองบาทสามสิบ เนี่ยนะครับ ก็มีการซื้อกลับขึ้นไป และตอนเนี้ย มันทำท่าเหมือนกับนะครับ มีการ รินขาย ลงมาอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ ซื้อกลับขึ้นไปในช่วงนี้นะครับ ก็เลยมองว่าในช่วงนี้ นะครับ มันมีโอกาสที่นะครับ อาจจะมาถึงจุดที่มันน่าสนใจละนะครับ เพราะว่ามีการทำ divergence เกิดขึ้นนะครับ หมายความว่า มันมีการเบรก <coughs> เบรก break low เดิมนะครับ ลงไปแล้วก็ นะครับ เกิดเป็นโอกาสนะครับ ในการที่เราจะได้ในราคาที่ค่อนข้างนะครับ มีความสมเหตุสมผลเมื่อเราวิเคราะห์ควบคู่กับ เอฟ เอ นะครับ ก็คือปัจจัยพื้นฐานเมื่อตะกี้ที่ผมได้วิเคราะห์ไปนะครับ คราวนี้ก็ในส่วนของเทคนิคเนี่ย ถ้าเรามองดูรายเดือนแล้วนะครับ แท่ง นะครับ ที่เป็นฝั่ง บิดนะครับ ฝั่งซื้อเนี่ยนะครับ เป็นแท่งใหญ่นะครับ เมื่อเทียบกับแท่งแดงที่ลงมาในใกล้เคียงกันนะครับ หมายความว่าเมื่อมีคนเทลงมานะครับ เดือนต่อมาก็มีคนซื้อกลับขึ้นไปนะครับ ตรงจุดนี้ก็ผมมองว่าเป็นโอกาสในการที่เราจะเก็บนะครับ ตามโอกาสนี้ก็คือ ในส่วนของแท่งสีเขียวตรงเนี้ยนะครับ โซนตรงเนี้ยนะครับ เราสามารถที่จะเก็บได้เลยนะครับ โดยที่ถ้าเป็นบริเวณเนี้ยนะครับ ถ้าเรามองจากสัดส่วนนะครับ ถ้าเราวาดฟิโบก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าวาดจากตรงนี้นะครับ ถ้าเราวาดฟิโบมาหาตรงนี้นะครับ Fibonacci retracement นะครับ เราก็น่าจะได้อยู่ที่ไม้แรกที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามันลงไปอีกนะครับ สัก หกสิบแปด นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด อย่างนี้นะครับ หรือ เจ็ดสิบ กว่านะครับ เจ็ดสิบแปด นะครับ เราก็เก็บเป็นไม้ที่สามต่อไปนะครับ อย่างนี้ อันนี้ก็เป็นกราฟรายเดือนนะครับของ NETBAY นะครับ คราวนี้เราจะไปดูในเรื่องของกราฟ week บ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าในส่วนของกราฟ week ของ NETBAY เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่า week ของเขาจะประมาณนี้นะครับ ถ้าถ้าพูดถึง week นะครับ เราก็จะเห็นเลยว่าสองแท่งเนี้ยนะครับสองแท่งเนี้ย สองสามสี่แท่งเนี้ยนะครับ เป็นแท่งสีเขียวใช่ไหมครับ ก็เป็นโซนแห่งมูลค่านะครับ โซนแห่งมูลค่าเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะนะครับ เป็นโซนที่เราสามารถกำหนดจุดซื้อของหุ้นที่ลงมาได้นะครับ ซึ่งตรงจุดเนี้ยนะครับ ถ้าเรานะครับมีความสนใจนะครับศึกษาเราก็ลองวิเคราะห์ดูว่าคือถ้าตรงเนี้ยนะครับเป็นแนวรับนะครับ สามารถที่จะเอาอยู่หรือไม่นะครับ เมื่อเราวิเคราะห์ร่วมกับการศึกษาปัจจัยพื้นฐาน คืองบการเงินนะครับ ผู้บริหาร แล้วก็เรื่องของปันผลอะไรต่างๆนะครับ เรื่องของราคาที่ลงมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนะครับพิจารณาตัดสินใจนะครับ ในโซนตรงนี้ได้ อันนี้คือ time frame week นะครับ แล้วคราวนี้ก็อย่างถ้าเราวิเคราะห์นะครับให้เห็นรายละเอียดของ time frame เล็กลงไปก็จะเป็น time frame day เอาแค่สาม time frame นี้ก็เหลือเฟือละนะครับ เพราะว่าปกติแล้ว day กับ week นี่ก็ใช้ได้แล้วนะครับในการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ อย่างตรงเนี้ยถ้า day นะครับเราจะพิจารณาว่านะครับเขาจะมีแนวรับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันจะมีโซนนะครับแห่งมูลค่าอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าเป็น week มันก็เราก็จะเห็นเป็นแท่งไม่กี่แท่งใช่ไหมครับ แต่พอเราขยายเป็นรายละเอียดปุ๊บอ๋อนะครับ มันก็ยังมีแท่งที่จะรองรับนะครับ สามารถที่จะลงไปได้หรือไม่ ผมมองว่าตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นแนวรับอีกจุดหนึ่งก็คือลงไปปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ มีการเด้งขึ้น หมายความว่าลงมาถึงจุดนี้แล้วอาจจะขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือนะครับ จะมีการเบรก มีการเบรกตรงนี้เพื่อทำ divergence ลงมานะครับ การทำ divergence ลงมาเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ราคาหรือต้นทุนที่ถูกนะครับ เพราะบางทีเนี่ยนะครับ การเบรกหลอกหรือ เอฟ วี นะครับ floor breakout นะครับพอเกิดขึ้นปุ๊บเราก็สามารถที่จะนะครับได้ต้นทุนที่ต่ำลงอีกฉะนั้นแล้วจึงบอกเพื่อนๆว่านะครับเราสามารถที่จะกำหนดเป็นการซื้อนะครับไม้ที่หนึ่งนะครับบริเวณนี้แหละนะครับเป็นไม้ที่หนึ่งเพื่อเป็นการเทสก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามันลงมา เป็น เอฟ วี นะครับ floor breakout หรือว่า divergence นะครับ regular divergence นะครับเราก็จัดอีกนะครับเราก็จัดเพิ่มอีกนะครับแต่ถ้ามันลงไปข้างล่างนะครับเราก็จัดอีกเนี่ยเป็นไม้ที่สามอย่างนี้นะครับไม้ที่สองนะครับบางท่านอาจจะนะครับพิจารณาตัดสินใจนะครับเออด้วยตนเองนะครับอันนี้ก็ผมลองนำเสนอแบบไฮบริดนะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้มีความหลากหลายเพราะว่าบางท่านอาจจะชื่นชอบเทคนิคจ๋านะครับ technical analysis นะครับบางท่านอาจจะ ชอบ แบบ fundamental นะครับวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานอย่างเดียวล้วนๆนะครับอาศัยความมีเหตุมีผลนะครับ อันนี้ก็ บางท่านนะครับชอบแบบไฮบริดนะครับเพื่ออะไรครับพอเรามีปัจจัยพื้นฐานแล้วบางท่านอาจจะไม่รู้จุดเข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะดูกราฟช่วยว่าเอ๊ะมันเป็นช่วงที่ นะครับราคามันเป็น sideway นะครับหรือว่ามันเป็นจุดที่เราจะเข้าเก็บได้หรือยังอะไรเงี้ยนะครับเพื่อ ให้มันเกิดประโยชน์กับการศึกษานะครับเราก็สามารถที่จะเปิดใจรับฟังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้บางทีมันสนับสนุนซึ่งกันและกันบางทีขัดแย้งกันอย่างนี้เพื่อนๆก็เลือกเอาที่ตนเองถนัดชัดเจนแล้วก็มี ความสุขนะครับในการลงทุนนะครับเรียนรู้ขอให้เพื่อนๆรวยทรัพย์รวยสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งๆขึ้นไปรักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ